สวัสดีครับวันนี้ผมช่างหนูจากคลินตันครับจะมาแนะนำปั๊มอัตโนมัติ CB-CKJ ครับตัวนี้ออกแบบมาเพื่อบ้านที่ต้องการน้ำแรงที่สม่ำเสมอโดยเฉพาะบ้านตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์หรือตึกสูงครับตัวนี้เป็นปั๊มอัตโนมัติแรงดันคงที่นะครับมีให้เลือกสามรุ่นนะครับรุ่นสามร้อยเจ็ดสิบวัตต์เหมาะกับบ้าน สองถึงสาม ชั้นนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เหมาะสำหรับบ้าน สามถึงสี่ ชั้นนะครับแล้วก็รุ่น หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหมาะสำหรับอาคารพาณิชย์หรือตึกสูงๆครับจุดเด่นคือแรงดันคงที่ครับทำให้น้ำไหลแรงสม่ำเสมอครับไม่ว่าคุณจะอยู่ชั้นในของบ้านไม่ต้องกังวลว่าน้ำจะเบาต่อไปครับสำหรับการติดตั้งนะครับสามรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นสามร้อยยี่สิบวัตต์กับรุ่นเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ท่อทางเข้าออกก็จะเป็นหนึ่งนิ้วนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ก็กำลังจะสูงขึ้นนะครับท่อทางเข้าออกก็จะเป็นหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการติดตั้งกันครับเริ่มจากท่อประปาหลักของบ้านนะครับต่อเข้ากับถังพักน้ำที่มีลูกลอยครับจากถังพักน้ำนะครับให้ต่อเข้ากับตัวปั๊มตัวนี้ได้เลยนะครับสำหรับการต่อท่อทางน้ำเข้าและท่อทางน้ำออกนะครับลูกค้าก็ซื้อท่อเกลียวนอกหนึ่งนิ้วแบบนี้นะครับก็พันเทปพันเกลียวให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็หมุนเข้าให้แน่นนะครับแล้วก็ทางเข้าแล้วก็ทางออกแบบนี้ได้เลยนะครับต่อเข้ากับท่อระบบน้ำภายในบ้านได้เลยนะครับสำหรับในกรณีลูกค้าสูบจากบ่อนะครับ มาใช้งานนะครับลูกค้าควรต่อฟุตบอลแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อใช้งานนะครับจะทำให้ประสิทธิภาพของปั๊มใช้งานได้ดีขึ้นนะครับและที่สำคัญนะครับปั๊มตัวนี้ไม่มีฝาครอบนะครับไม่ควรติดนอกบ้านนะครับทางที่ดีที่สุดนะครับผมแนะนำติดภายในอาคารเลยในบ้านดีกว่าครับปั๊มตัวนี้นะครับมาพร้อมกับการรับประกันอะไหล่หนึ่งปีซ่อมฟรีตลอดชีพครับคลินตันเรามีบริการติดตั้งถึงที่สนใจติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ